วันนี้ที่ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่นายสมเพชร หวายเค อายุ หกสิบสอง ปี ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยไม่มีเลขที่บ้าน บ้านหวายหมู่สี่ ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับความเสียหายทั้งหลัง สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณบ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด บ้านดงเคง หมู่ เก้า ตำบลหนองบัวดง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นางพนาสวรรค์อาจธรรม อายุ ห้าสิบหก ปี ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าว ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับความเสียหายทั้งหลัง สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็น เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วย